ข้าวผัด
ปึ๊บ
เอา
สวยงามครับ ใส่กระเทียมื
อ ม
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้นี่มาเยอะเลยครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะทำเมนูอะไรกันวันนี้พื้นยังชื้นๆอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมเพราะฝนตกหลายวันเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ตกหนักมากแต่ก็ตกตลอดนะมาละ
มาแล้วกะ
วัตถุดิบเด็ดเรา นี่
อย่างน่ะ
มาดูกัน
อย่าง
เยอะเลยแหละ
จีนกะ
อะไรบ้าง
อย่างไข่ หมูสับ
<laughs>
ข้าวอย่างชะป้าอย่างไหน
นี่พอจำนี่ได้ไหม
ไหน
ที่เราทำไก่ย่างซอสอะ
เอาไก่ย่างทอดกะอันลำเลยไก่ย่างทอดลำนะลำได้นะ
อะไร
ไก่ย่างทอดลำเฮ้ยมันมีหุบไก่
<laughs> เอาไป
ฮะ
อันเนี้ยมันเป็นซอสผัดข้าว
อ๋อเอาผัดข้าวกะ
ครับมันเป็นเจ้าเดียวกันที่เราทำไอ้ไก่ผัดซอสอะอันน่ะ
ทอดนั้นลำขนาดเนอะ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันกะ
นี่แหละตอนเราลงคลิปไปใช่ไหม
อืม
แล้ว FC บอกว่าเนี่ยของเจ้าเนี่ยคิโคแมนเนี่ยมันจะมีซอสผัดอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
อันเนี้ยผัดข้าวก็อร่อยเหมือนกัน
อัน นั้นจะผัดข้าววะนี่
อันนี้ผัดข้าว
ลองผัดเลย
ไม่รู้ว่าจะอร่อยเหมือนไอ้ไก่ไหมเราดูนะ
ลองเดี๋ยวอร่อยมาอร่อยไหมพูดเนอะ
ยังไม่รู้
ลองจิ้มก่อนลองจิ้มหูละ
ต้องขอบคุณ FC ด้วยนะครับที่แนะนำมาวันนี้ผมจะทำอาหารให้พ่อกิน
ลอง
ง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูเครื่องผมเตรียมอะไรมาบ้างนะครับก็จะมีนี่ต้นหอมแล้วก็นี่ ซอสของเราผมจัดมา2เลยเกิดว่าพ่อติดใจก็เอาไว้นี่อีก1ขวดเอาไว้ทำกินง่ายๆนะพ่อนะ
อืม
หมูสับนะครับไข่ มีไข่2อย่าง
สองอย่าง
อันนี้ไข่ไก่เอาไว้ผัดกับข้าว
อ๋อ
อันนี้เป็นไข่เป็ดเอาไว้เป็นไข่ดาว
เป็ด ไข่ลาว
ไข่เป็ดเนี่ยไข่แดงข้างในมันเยอะไงพ่อ
นั่นไงล่ะ
มันจะได้แบบไข่ดาวสวยๆ2อย่าง แล้วก็ ข้าวนะครับข้าวนี่เป็น ข้าวที่หุงเมื่อวานแล้วผมก็เอาแช่ตู้เย็นไว้เขาบอกว่าถ้าทำอย่างเงี้ยเม็ดข้าวจะสวยเวลาผัด
อ๋อ
ต้องรอดูจะสวยจริงไหม
เอาข้าวเย็นก่อน
ครับถ้าเกิดข้าวใหม่ๆอ่ะหรือเรามาผัดอ่ะมันจะเละอ่ะเพราะ
อืมเนี่ย
มันจะไม่เป็นเม็ดข้าวผัดต้องเป็นเม็ดสวยๆรอดูนะจะสวยไหม
อืม
กระเทียมใช้เป็นกระเทียมจีนใหญ่อย่างนี้นะครับ พริกขี้หนูแล้วก็ แตงกวานะอันนี้กินกับข้าวผัด
อ๋อ
เนี่ยเครื่องก็ประมาณนี้ครับ
อืม
ก่อนอื่นชักมีดก่อนปึ๊บวันนี้ชักมีดได้กินกระเทียม
อืม
<laughs> เอ้ยกินไข่อยู่
ไข่กับจิ้นหมู
มีหมูอยู่หมูสับไงใช้กระเทียมหัวใหญ่ครับเนื้อมันจะได้เยอะทุบหน่อย
อืม
อันนี้เราจะเอาไปผัดให้มันหอมเพราะ
ผัดใส่หมู
ผัดหมูใช่ เอาไว้ก่อน อันนี้หั่นเป็นแว่นนะครับ
ที่เราทำเป็นเวียนอ่ะ
อ๋ออันนี้จะทำแบบน้ำพริกน้ำปลาพ่อใส่นี่ไว้ น้ำปลากับมะนาวเนาะใส่น้ำพริกน้ำปลาเมื่อกี้ไม่ได้บอกในเครื่องนะครับ
น้ำมันด้วย
น้ำมันไว้ผัดไงโอ้โหเขียวๆแดงๆใส่รวมกันนี่มะนาวเมือง นี่ ใส่ลงไป นี่ใส่เยอะอย่างนี้เลยพ่อ แค่นี้พ่อ ผักไว้ เรียบร้อยพ่อเครื่องแค่นี้ไปผัดเลย
น้องไปพัดเนาะไปพัดเข้ากันเนาะ
ครับ กระทะลงเตาครับผมน้ำมันใส่ลงไปครับ รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ
เครื่องมันมีอย่างนั้นอ่ะมันคือปรุงมันอ่ะชูรสเกลือ่
นี เอาแต่นี้อันนี้อันเดียว
ฮะ ขมิ้นก็มี
ไม่มีอันนี้อันเดียว
ช็อตอย่างเดียว
ซอสอย่างเดียว
เออลอง
รอดู เพราะว่าซอสอย่างเดียวจบเลย
เออ
มาครับเอาน้ำมันร้อนแล้วพ่อใส่กระเทียมลงไปครับผม ว้าว ผัดกระเทียมให้หอม นี่กระเทียมหอมก็ใส่อะไรหมู หมดเลยไหม
สมมติเลย ไม่นัก เขาใส่น้อยๆบ่ คือชูรสอ่ะผมล้ำอ่ะ
ไม่ต้อง
ฮะ
มั่นใจต้องมั่นใจ FC แนะนำมาแล้ว
อันเหรอ
อันนี้อันเดียว เราต้องเชื่อใจ FC เรา
นะ
ต่อไปใส่ไข่แล้วครับ ใส่ไข่ลงไปเลย
โอ้ย โอ้ยข้าวผัดข้าวผัด
ข้าวผัดไข่3 ฟองนะพ่อเนาะ
มันพอกับถามบอกว่า
3 ฟอง3 ฟอง ถ้าเราอยากให้ไข่มันขาวหน่อยก็ ให้มันแข็งๆแล้วค่อยคนนะพ่อ
อืม
โอเคผัดให้แห้งประมาณนี้หน่อยต่อไปครับผมข้าวครับใส่ข้าวลงไป เห็นไหมข้าวเป็นเม็ดเลย
อืมก็เป็นเม็ด
นี่ข้าวเป็นเม็ดดีจริงๆนะเวลาแช่ตู้เย็นมานะครับ
อืม โอ้ข้าวผัดอย่างอันเนาะ
ข้าวผัดต้องเป็นอย่างนี้
อืม
ทีเด็ดของเราครับผมคิกโคแมนซอสผัดสไตล์ญี่ปุ่นวันนั้นไก่ผัดซอส
ไก่ ไก่ผัดชอด
เทเรียกิคิกโคแมนซอสผัดครับเป็นเจ้าเดียวกันนะ
อืม
มาลองดูใส่ลงไปอย่างนี้เลยนี่
โอ
ดูสีข้าวผัดนะ
้
คนก่อนปึ๊บ สีมาเลย
เออ
เฮ
โอ้
้
โอ้กินมาเลยกินมาได้
นี่กลิ่นเหมือนกันกลิ่นหอมเหมือนกัน
โอ้
เฮ้ย
โอ้
อันนี้เราก็ต้องผัดต่อให้มันแห้งหน่อยเพราะ ดูดิ
โอ
น้ำซ้อสมันจะซึมเข้าไปอะพ่อ
อืม
นี่ปิดท้ายด้วยต้นหอมครับผม เพิ่มสีสันเข้ามาหน่อยนึงนะ
อืมอืม
เราดูนะ เห็นไหม
อืม
เขียวเขียวเพิ่มสีเขียวเข้าไป
อืม
โอ้โหดูน่ากินเลยคุณผู้ชม
โอ้
นี่เรียบร้อยแล้วพ่อ
เอาละเอาละเรียบร้อยละ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกระทะลงเตาอีกรอบครับอันนี้เราจะทำไข่ดาวครับผมหม้อร้อนครับผมใส่น้ำมันลงไป ไข่ดาวก็น้ำมันเยอะหน่อยครับ เอาครับน้ำมันร้อนครับผม โอ้ย
โอ้โอ้
ติดไหมเนี่ย ติดก้นไหม นี่ได้ละติดอยู่หน่อย โอ้ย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 
นี่แกน
นี่ก็ทอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับสัก 4-5 ฟอง ปึ๊บ ดูไข่แดง
แข็งมาเลย
โอ้ระเบิดด้วย <laughs> สุกละ ฟองสุดท้ายครับผม ปึ๊บ
เอา
สวยงามครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมข้าวผัดของเรานะครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมลองจิ้มนะครับ
มาลองชิมดูเพราะอันนี้เราใส่แค่ซอสอย่างเดียวจริงๆนะครับ
นี่นะครับ ชอบอย่างเดียวจิ้มนะครับมันเนี่ยอร่อยมาอร่อย
คำแรกครับผม เต็มปากเต็มคำเลย
อีหลังมั่วขนาด
อย่างมั่วขนาด
อีหลังมั่วขนาด
นี่
ช็อตนี่นะมันก็หอม หวานด้วยนิดหน่อยแต่ว่าแบบเผ็ดน่าเชื่อนะเนี่ยชอบอย่างเดียวมันได้ใส่ยังใส่ยังอ่ะ
ไม่ได้ใส่เกลือชูรสไม่ได้ใส่นะครับ นี่ นี่เป็นไข่เป็ดโอ้สีมันจะออกเหลืองๆเลยเนาะ
นี่เหลือง
นี่พริกน้ำปลา
โอ้เอาละครับผม
โอ้ยเต็มปากเต็มคำ ใส่พริกน้ำปลาเข้าไป ไข่ดาวด้วยเข้าไหม
เข้ากันอยู่ขนาดแล้วเนี่ย
นี่ถ้าเกิดขาดมะนาวถ้าพ่ออยากให้เปรี้ยวก็นี่มะนาวบีบใส่ได้นะ
อย่างน้อยเราก็ได้เนาะ
เอามาลองไหม
เอา
นี่ใส่หน่อยไม่ใส่เยอะ
ใส่เยอะ
ให้แบบให้มันได้กลิ่นของความเปรี้ยวหน่อยแต่ในนี้มันก็เปรี้ยวแล้วนะ
กลิ่นหอมดีใช่นะ กับต้นหอม
เพราะว่าถ้าเรากินแต่ไข่ดาวแล้วก็ข้าวผัดมันอาจจะเลี่ยนไงต้องตัดเปรี้ยวหน่อยเงี้ยกินหลายอย่าง แต่ข้าวผัดนี่ผ่านนะ
ผ่านไม่ใช่ผ่านละแน่นอนมันหนบมือเช้าอย่างแล้ว
ใส่ซอสอย่างเดียว
ถ้าได้ชาติขวดเดียวก็อีแล้ว
เดี๋ยวผมต้องลองชิมนะผมยังไม่ได้ชิมเลย
พวกเขาว่าอยู่ มันจะอร่อยป่ะ ชอดขวดเดียวนะมาพัดเข้าไอ้หนอเข้าเป็นจานนี่
เอาใส่ไม่หมดด้วยนะใส่นิดเดียวเอง ไข่ดาวเป็ดเนี่ย
เคยเปลี่ยนให้อร่อยเนอะ
อย่างนี้พ่อชอบไหมแบบมันข้างในยังเป็นน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
บ่ชอบอีเนอะ ชอบอีอ่ะ
ไอ้ไข่ขาวกรอบแล้ว
บ่ชอบอีเนอะ นี่ชอบนี่
ใส่กระเทียม มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะตัดกัน โอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม
อีกคำเดียวอ่ะ
มาผมกินได้แล้วครับ แตงด้วยแตงด้วย มาครับมาครับไม่ไหวแล้วครับ
มาครับคุณผู้ชม
ข้าวเป็นเม็ดดีนะแช่ตู้เย็นเนี่ยสูตรนี้ได้จริงๆครับแช่ตู้เย็นแล้วข้าวมันจะเป็นเม็ด
เนาะ
ไม่น่าเชื่อจริงๆอันนี้
นั่นน่ะ
มันมีรสชาติของมันเลยแค่ใส่ซอสอย่างเดียวนะ
มีกัน นั่น
แล้วมันหอมซอสด้วยนะพ่อ
หอม
ซอสมันมีกลิ่นหอมของมันด้วย พริกน้ำปลาเข้าไปหน่อยเป็นไง ได้เลย เด็กก็ทำได้เนี่ยแค่ซอสอย่างเดียว
เดี๋ยวก่อน มันยากมันยุ่งยาก
ได้อร่อยจริงครับ รสชาติของมันอ่ะมันไม่เหมือนข้าวผัดทั่วไปที่เรากินนะ มันจะมีเอกลักษณ์ซอสของมันอ่ะเขาเป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขากินอย่างนี้มั้ย
นั่น อันนี้ประวัติ
ได้อยู่นะ
อร่อย
นี่ไข่แดง ไข่ดาวครับ ว้าว ไข่เป็ดดาว ไข่ดาวเป็ด พริกหน่อย กระเทียมหน่อย ต้องเงี้ยฮะ
อร่อย
ครบสูตรครบสูตร ต้นหอม
กลิ่นซอสในหอมเลยอะ
น้ำนึง เกิดว่าคุณผู้ชมอยากไปลองทำตามดูนะ ซอสผัด
นอกซอสผัด
คิโคแมนทำง่ายสไตล์ญี่ปุ่นเขาไม่ได้แค่ผัดข้าวว่ามีผัดผักด้วย
อ๋อ
ผัดผักผัดหมี่อย่างเงี้ยเอาไปใส่ได้ด้วย
ได้ทุกอย่างแล้วน่ะ
ลองไปหาซื้อดูนะครับใครอยากลองทำตามนะอร่อยอร่อย อยู่บ้านง่ายๆเนาะไม่รู้ทำอะไรข้าวผัดเงี้ยใส่ซอสนี่อย่างเดียว
อืม
กินหมดไหมพ่อเนี่ย
หมดอ่ะ
<laughs> ขอบคุณ FC นะครับที่แนะนำเข้ามานะผมซอสตัวนี้นะครับคิโคแมนซอสผัดก็ลองไปหาทำดูนะจะได้รู้รสชาติเป็นไง
ได้ เนี่ย
ผมกับพ่อว่าอร่อยอยู่
อร่อยอร่อยกะ
อร่อยขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผม ข้าวผัดนะครับ
หมดแล้วเหลือแต่ตอง
หมดแล้วครับ นี่กระตอง